อ๋อฮึบฮึบ
ฟังน้องพี่ชาย แต่ดีใจเป็นบลา อาหารมวยรูปหล่อ
ฮึบอ๋อฮึบ
ไอหารมวยรูปหล่อแล้วอะไรต่อโบอยู่ตรงหน้า อ๋อเอ้ยอ๋อละน้องนวลเอ้ย
มีอ้อละนอนนเอ่ยด้วย
ฟังมา
ไอ้มวย ทำไมเสียงดีจังวะ
โอ้กินขี้มาสองก้อน เดี๋ยววันนี้
ทำไม
เป็นไงพี่มากี่โมงเนี่ย
พี่อ่ะพี่มาตั้งแต่เช้าเลย
โอ้โหมวยปีนเล่นราคา
<laughs> ปีนทำไมอ่ะ
อ่ะ
ปีนทำไม
ถูกฉาก
<laughs> มึงจะฆ่าตัวตายซะแล้ว
นี่มาถึงนี่โอ้โหเจ้าภาพเรียกกินข้าวก่อนเลย
เป็นไงกับข้าวใช้ได้ไหม
โอ้โหกับข้าวใช้ได้เลยครับ
เป็นไงกับข้าว
รู้สึกว่าไอ้อะไรวะเขาเรียกอะไรวะ
อ้าวมึงไม่รู้แล้วมึงจะรู้ไหมเนี่ย
อะไรวะน้ำพริกมะขาม
อ๋อน้ำพริกมะขามเป็นไงรสชาติ
อร่อยกรอบมันมาก
อร่อยกรอบมันมาก ไอ้ห่าน้ำพริกมะขามอร่อยกรอบมันมาก
โอ้โหเจ้าภาพต้อนรับดี
เป็นไงตอนรับ
ปีนี้เป็นครั้งที่สองแล้วมาแสดงครั้งแรกแสดงอยู่ตรงนู้นโอ้โหแล้วเรื่องอาหารได้เรียกกินก่อนเลยห้องน้ำด้วย
ใช่ใช่ เออ
มีให้นักแสดงพร้อมส่วนตัวด้วย
เขาเรียกเจ้าภาพมีความเตรียมพร้อม
นี่มวยพูดมาขนาดนี้รู้ไหมว่ามวยอ่ะกำลังระบายอยู่ครับ
ระบายอะไรวะ
เมื่อวานนี้มวยอยากจะเล่าให้ฟัง
ไหนลองเล่าให้ฟังดิ
เล่าไม่ขัดกูเลย
เออมึงมากูก็กลับไปตอนนั้น
มวยอยากจะเล่าให้ฟังครับมวยไปเล่นที่วัดในกรุงเทพเนี่ยไม่อยากจะบอกว่าวัดไหนเดี๋ยวเขาจะอาย
ในกรุงเทพ
เชื่อไหมพี่มาย
ทำไม
ห้องน้ำมีอยู่3 ห้อง
สามห้อง
มวยไม่ไหวแล้วมวยโกรธ
อ๋อพูดเลยคือไม่ไหวแล้วใช่ไหมต้องเข้า
ครับหรือเรียกให้สุภาพก็คืออาหารหมานะครับ
ยังไง
มวยไม่ไหวแล้วมวยเลยกระโดดเข้าห้องแรกเลยครับ
เอาห้องแรกเป็นไงห้องน้ำ
เชื่อไหมพี่มาย
ทำไม
ห้องแรกมีน้ำแต่ไม่มีขัน
ห้องแรกมีน้ำแต่ไม่มีขัน
โอ้โหมวยไม่ไหวแล้วมันมาลิบหลีลิบหลี
เอายังไง
มวยเลยโดดเข้าห้องที่สอง
อ๋อห้องแรกไม่เข้าเพราะไม่มีขันเข้าห้องที่สอง
ครับผม
ยังไงต่อ
ห้องที่สองมีขันแต่ไม่มีน้ำ
มีขันแต่ไม่มีน้ำเลย
โอ้โห
โอ
มวยไม่ไหว้แล้วมาจากหน้าประตูแล้ว
มาหน้าประตูแล้วด้วย
มวยพร้อมจะรับทุกเมื่อ มวยก็เลยโดดเข้าห้องที่สามครับ
เอาเลย เป็นไงห้องที่สาม
ห้องที่สามรับรองนะมีทั้งขันมีทั้งน้ำ และสิ่งที่ไม่คาดคิดมีขี้ด้วยครับ
ว้าวไอ้มวย ไอ้ฮาห้องสามที่แจ็คพอตเลยนะ
ไอ้ไม่เท่าไหร่สิครับขนาดนี้ ลากเท่าไหร่มวยก็ลากไม่ลงครับ
ก็เรียกอาจจะเต็มก็เป็นได้ไอ้มวย
มวยเลยทนไม่ไหวครับ
ทำไม
มันลากเท่าไหร่ก็ลากไม่ลงหันซ้ายหันขวาไม่มีคนมวยเลยเอามือขยำ
กูพูดให้กูเห็นภาพเลยมวย อ่านมือนิ้วเลยเนี่ย
มวยถึงจะลาดลงดมสิครับ
โอ้โห ไอ้สันขวานแหมทำมาให้ดมด้วย
เจ้าภาพที่นี่เลี้ยงดีครับ
อ๋อ